Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนอาคาร1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์ สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com
ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดีสิ ครีเอชั่น และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์ที่นี่ทาง FM 101 แห่งนี้ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมนะครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกคือฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับและอย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ด้วยถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus เอาไว้ฟังรายการวิทยุเอาไว้ชมรายการทีวีของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเรียนเชิญได้เลยนะครับช่วงแรกของรายการ Money Plus ในวันนี้เป็นช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทยสนับสนุนโดยบลจ.กสิกรไทย 02 673 3888 02 673 3888 หรือ www.kasikornassets.com นะครับทางบลจ.กสิกรไทยคุณวศินทร์ วณิชวรนันท์ประธานกรรมการบริหารของบลจ.กสิกรไทยมองว่าในปีหน้าปี 59 ครับบลจ.กสิกรไทยมีเป้าหมายจะเป็น Lifetime Partner สำหรับลูกค้าหรือทำให้ลูกค้ามีความมั่งคั่งไปตลอดชีวิตโดยวิธีการที่จะบรรลุเป้าหมายก็คือต้องสามารถให้บริการแบบเดียวกับกองทุนส่วนบุคคลสำหรับนักลงทุนรายย่อยสำหรับแผนการดำเนินงานไปสู่การเป็น Lifetime Partner นั้นแบ่งเป็น 3 ระยะ ระยะแรกได้เริ่มแล้วตั้งแต่ปลายปี 58 นะครับที่เปิดให้ลูกค้าสามารถซื้อขายหน่วยลงทุนผ่านทาง K-Mobile Banking ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้น ระยะที่ 2 ก็คือการออกแบบพอร์ตลงทุนที่เหมาะสมกับลูกค้าที่มีระดับการยอมรับความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งคาดว่าจะเริ่มให้บริการได้ในช่วงปลายปี 2559 นะครับแล้วก็ในระยะที่ 3 ก็จะมีระบบที่สามารถจัดพอร์ตที่เหมาะสมกับลูกค้าแต่ละราย ซึ่งคาดว่าจะให้บริการได้ในปี 2560 ด้วย เป้าหมายที่จะเป็น Lifetime Partner ให้กับลูกค้านั้น ถือเป็นการต่อยอดจากเป้าหมายเดิม ที่ต้องการเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีกองทุนให้ครบทุกประเภท ซึ่งปัจจุบันบลจ.กสิกรไทยมีกองทุนที่ครบถ้วนแล้ว แต่ต้องต่อยอดให้ครบด้วยการให้คำปรึกษาและจัดพอร์ตการลงทุน ซึ่งการซื้อกองทุนเพียงกองเดียวคงไม่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง อย่างน้อยจะต้องมี 4-5 กองทุน ทั้งกองทุนหุ้นที่ทำให้เงินลงทุนเติบโต กองทุนตราสารหนี้เป็นฐานรายได้ที่มั่นคง และควรมีกองทุนทางเลือกอื่นๆ ประกอบด้วยนะครับนี่เป็นเป้าหมายนะครับในการสร้างความมั่งคั่งให้กับลูกค้าของบลจ.กสิกรไทย นอกจากนั้นครับในช่วงโค้งสุดท้าย LTF RMF บลจ.กสิกรไทยชวนผู้ลงทุนคว้าจังหวะลงทุนกับกองทุน LTF RMF ของกสิกรไทย ซึ่งมีหลากหลายนโยบายตอบโจทย์ทุกสไตล์การลงทุน พร้อมมั่นใจได้กับกองทุนใหญ่อันดับหนึ่งที่มีทีมผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำอย่างเหมาะสม ผู้ที่สนใจสามารถลงทุนขั้นต่ำเพียง 500 บาทที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะครับ อีกหนึ่งช่องทางกับการลงทุน LTF RMF ของบลจ.กสิกรไทย ซื้อผ่าน K-Mobile Banking Plus ง่ายกว่าสะดวกกว่าแค่ปลายนิ้ว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กสิกรไทย K Access Contact Center 026733888 026733888 นะครับในช่วงแรกของรายการในช่วงนี้ครับผมเชิญท่านรองกรรมการผู้จัดการบลจ.กสิกรไทยคุณธิดาศิริศรีสมิทนะครับให้เกียรติมาคุยกับเราถึงแนวโน้มเรื่องของการลงทุนในช่วงสุดท้ายปลายปี 58 การลงทุนหลังจากธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวมทั้งกองทุน LTF RMF เด่นๆของบลจ.กสิกรไทยด้วยคุณธิดาศิริพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณธิดาศิริสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยุทธนา
ต้องทักว่า Merry Christmas หรือว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าดีครับเนี่ย
กลางกลาง <laughs> อยู่ตรงกลางงั้นขอทั้งสองเลยแล้วกันนะคะ
หลังคริสต์มาส2วันก่อนปีใหม่สักประมาณ4วันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฉะนั้นช่วงนี้เหมาะใช่ไหมครับสำหรับเป็นช่วงของการเหลียวหลังแล้วก็แหล่หน้า
ค่ะ คุณยุทธนาไปจับจ่ายใช้สอยหรือยังคะ เอามา
นะ
ลดภาษี
โอ้โหถึงบอกว่า
รีบนะคะ 25 ถึง 31ใช่ไหม
<laughs> นะก็เป็นมาตรการที่จะกระตุ้นนะฮะการใช้จ่ายด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอาละครับงั้นขออนุญาตเหลียวหลังก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงผลกระทบของเศรษฐกิจบ้านเราก็แล้วกัน
ค่ะ
หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐตัดสินใจปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ10ปีและก็มีแนวโน้มจะขึ้นดอกเบี้ยต่อในปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผลกระทบเนี่ยเริ่มชัดหรือยังว่าเศรษฐกิจไทยกระทบยังไงบ้างครับคุณธิดาศิริครับ
ค่ะ จริงๆแล้วในแง่ของเศรษฐกิจไทยเนี่ยเรามองว่าถ้าเป็นการปรับตัวในครั้งแรกอันนี้เนี่ยนะคะคิดว่าผลกระทบคงไม่มากนักเท่าไหร่เพราะเราคิดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติเนี่ยก็คงยังไม่ได้มีการปรับตามตัว Fed Fund Rate เท่าไหร่นะคะเพราะจริงๆเราก็ยังห่วงเรื่องตัวเศรษฐกิจภายในประเทศอยู่นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นแนวโน้มค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันกับตัวธนาคารกลางของในเอเชียหลายๆประเทศนะคะ
ครับ ครับ ก็คือเรายังจะปรับดอกเบี้ยตามอเมริกาไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ค่ะ
นะบ้านเรายังคงจำเป็นต้องใช้อัตราดอกเบี้ยต่ำในการช่วยกระตุ้นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็ตอนนี้อานิสงส์ของตัวอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำด้วยเพราะฉะนั้นธนาคารกลางเนี่ยก็คือสามารถคงดอกเบี้ยได้ในระดับต่ำอยู่นะคะยังไม่ต้องรีบปรับค่ะ
ครับ เงินเฟ้ อต่ำๆเนี่ยแรงกดดันที่จะทำให้ต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อกดเงินเฟ้อแรงกดดันมันก็ยังน้อยอยู่ใช่ไหมครับ
น้อยลง ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วเศรษฐกิจบ้านเราต้องถือว่าได้รับผลกระทบยังน้อยอยู่ใช่ไหมครับ
จากการปรับอัตรา Fed Fund Rate ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ถามว่าปัจจัยภายในเนี่ยก็ <laughs> หนักหนาอยู่ <laughs> ค่ะ
ยังหนักอยู่หลายเรื่องใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้น้ำหนักเนี่ยที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นปัจจัยภายในบ้านเราหรือน้ำหนักจะไปขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกมากกว่ากันครับเนี่ย
โอเคแบ่งเป็น2เรื่องนะคะคิดว่าถ้าเป็นขึ้นกับตัวปัจจัยภายนอกแล้วก็ตัว
ครับ
Fed Fund Rate ขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นในแง่ของตัว Fund Flow นะคะ
ครับ
แต่เรามองแล้วว่า Fund Flow เนี่ยจริงๆแล้วเราก็คุยกันมาตลอดนะคะว่า Fund Flow 3ปีนี้ก็ทยอยออกมาตลอดแล้วก็อย่างต่อเนื่องแล้วเราคิดว่า
มันก็ออกไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ก็ต้องยอมรับว่าปริมาณการไหลออกเนี่ยมันน่าจะเริ่มลดน้อยลงแล้ว
น่าจะชะลอแล้วก็น่าจะออกไปด้วยอัตราที่ลดน้อยลงไปกว่าเดิม
ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับปีหน้าด้วยว่า
ครับ
ในแง่ของตัวเฟดเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณการปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไปจะเป็นยังไงนะคะจะแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือเปล่านะคะซึ่งตอนนี้ตลาดยังคาดการณ์ว่ามันยังเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปอยู่นะคะ
ครับ ครับ ครับนะในเรื่องของเงินไหลออกนะครับรวมทั้งการเตรียมปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐด้วยว่าน่าจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
ครับทีนี้แนวโน้มเศรษฐกิจไทยปีหน้าเห็นทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยมองว่าจะโตได้ประมาณสัก
ใช่
3% ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะนั่นคือประมาณค่ากลางนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วทางศูนย์วิจัยแล้วก็รวมถึงบลจ.กสิกรไทยด้วยแล้วก็ยังมองไปในวิวเดียวกันก็คือว่ากรอบน่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
2.5 ถึง 3.5 แต่จริงๆแล้วในแง่ของตัวเนี่ยก็น่าจะประมาณ 3% นะคะ
ครับกรอบล่าง
ค่ะ
2.5 กรอบบน 3.5
ถึง 3.5 ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ากลางเฉลี่ยก็เลยบอกว่า
<laughs> คิดว่าประมาณ 3 ในแง่ของ base case นะคะ
เศรษฐกิจไทยปีหน้าปี 59 น่าจะโตได้ประมาณ
ค่ะ
3% ของ GDP นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเศรษฐกิจไทยปีหน้าจะโตประมาณ
ค่ะ
3% ของ GDP
ค่ะ
ตลาดหุ้นเนี่ยจะโตตามไหมครับหรือจะเด้งกลับไปได้บ้างไหมครับ
คือถ้าเรามองว่าถ้า PE ที่ 15 เท่าเป็น forward PE นะคะปีหน้าเนี่ย
ครับ
15 เท่าน่าจะได้ 1,500 จุดนะคะ
ครับ
แต่ทั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าในแง่ของตัว earnings revision หรือการปรับตัวผลประกอบการเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่นะคะเพราะอะไรก็คือ
ครับ
1 ในแง่ของตัว energy sector หรือกลุ่มพลังงาน
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยตลาดคาดการณ์ไอ้ตัวราคาน้ำมันปีหน้าในแง่ของ consensus เนี่ยอยู่ที่55เหรียญ
ก็ถ้า55เหรียญแสดงว่าดีดกลับขึ้นไปพอควรเลยนะ
ก็ ถูก ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อนข้างจะต้องดู development หรือพัฒนาการอีกนิดหนึ่งนะคะว่าตอนนี้ตลาดยังไม่ได้ปรับคาดการณ์ลงมาเท่าไหร่ใช่ค่ะอันที่สองก็คือว่าจริงๆแล้วมันก็อย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือว่ากลุ่มโทรคมนาคม
เป็นปัจจัยต้องลุ้นใช่ไหมครับ ครับ ครับ ICT
นะคะ ค่ะกลุ่ม ICT ก็จากการประมูล 4G ตรงนี้นะคะคิดว่าการแข่งขันในแง่กลุ่มโทรคมนาคมเนี่ยน่าจะแรงขึ้นนะคะแล้วก็มีผู้เล่นรายใหม่เข้ามาด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีปรับอัตราผลกำไรลงบ้าง
ครับ
นะคะ
คือ ICT เนี่ยถูกมองเชิงลบจากต้นทุนที่มันเพิ่มสูงขึ้นเพราะประมูลกันเนี่ยสูงเหลือเกิน
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็เชิงลบว่าอัตรากำไรจะลดลงเพราะว่ามีเจ้าใหม่รายที่4เข้ามาก็คือ
ใช่
Jazz Mobile
ใช่ค่ะใช่
ก็เลยมีมุมมองเชิงลบต่อหุ้นในกลุ่ม ICT
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกับมุมมองเชิงลบของหุ้นในกลุ่มพลังงานเพราะไม่แน่ใจว่าราคาน้ำมันมันจะดีดขึ้นมาได้ใกล้ๆแถวๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
55เหรียญต่อบาร์เรลหรือไม่
ใช่ใช่ตามที่ตลาดคาดการณ์ใช่
หลังจากลงไปต่ำสุดในรอบ11ปีให้เห็นแถวๆ 37-38 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะหลุด 40 ไปอืม
นี่เป็น 2หุ้นกลุ่มหลักๆที่มีน้ำหนักกด
ค่ะ
ตลาดหุ้นบ้านเราที่จะทำให้ถ้าจะขึ้นก็จะขึ้นได้ไปเยอะมากใช่ไหม
ค่ะ อืม อือฮึใช่ค่ะ
ดังนั้นบลจ.กสิกรไทยมองตลาดหุ้นไทยปีหน้าปี59ไว้ที่ประมาณ 1,500 จุดใช่ไหมครับ
คือณตอนนี้นะคะด้วยตัว earning ของเราที่อยู่ประมาณที่ 10-15% ในแง่ของตัวอัตราการเติบโตของผลประกอบการนะคะแต่เราคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะมีปรับตัวลงมาได้บ้างนะคะแต่เราคิดว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่จะทำให้ตัว
ครับ ครับ ครับ
earnings growth ของตลาดเนี่ยมันสามารถออกคงอยู่ได้หรือในแง่ของตัว sentiment ตลาดเนี่ยมันดีขึ้นเพราะอะไรก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของตัวว่าท่านตรงนโยบายภาครัฐเนี่ยที่เน้นการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศแล้วก็ปีหน้าเนี่ยมันมีโครงการประมูลงานขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นมาเร็วนะคะ
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะทำให้ตัว sentiment หรือความเชื่อมั่นทางภาคเอกชนมันดีขึ้นก็จะมีการลงทุนตาม
นะนี่เป็นปัจจัยเชิงบวก
ใช่อันนี้คือเป็นช่วงบวกคือจริงๆต้องยอมรับว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นกับตัว sentiment พอสมควรนะคะ
ครับ
ในแง่ของการปรับตัวขึ้นหรือลงของตลาดหุ้นค่ะ
ครับคือถ้านโยบายได้มีการผลักดัน
ใช่
โครงการโครงสร้างพื้นฐานหลักๆออกมาเนี่ยแม้เม็ดเงินจริงจะยังไม่เกิดเนี่ยแต่ได้ใจแล้วใช่ไหม <laughs> สร้างความเชื่อมั่นแล้วนะ
ใช่ใช่ เพราะตอนนี้ก็เราเห็นมีหลายๆที่เขียนออกมานะคะอีกอันนึงที่เราคิดว่ายังน่าจะต่อเนื่องได้จากปีนี้ก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ
ครับ กลุ่มท่องเที่ยวครับ
ค่ะก็รวมถึงทั้งโรงแรมแล้วก็ในแง่กลุ่มขนส่งนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์ในแง่ของตัวราคาน้ำมันที่อยู่ระดับต่ำด้วย
ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปีหน้าบลจ.กสิกรไทยจะให้น้ำหนักกับหุ้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษเนี่ยคุณธิดาศิริเนี่ยจะสรุปยังไงครับ
ค่ะ โอเค ถ้ามองโดยรวมเนี่ยเราคงมองว่าปีหน้าเนี่ยหุ้นที่เราเลือกเนี่ยเราคงจะหุ้นในกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะคะ รับเหมาก่อสร้างแล้วก็ขนส่งนะคะ
วัสดุก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ขนส่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็มีกลุ่มพวกโรงแรม แล้วก็การท่องเที่ยวค่ะ
นะก็สรุปว่ามีหลักๆอยู่ประมาณสัก
ใช่
3-4 กลุ่มนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
มีกลุ่มวัสดุก่อสร้างกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ใช่ ค่ะ
กลุ่มขนส่งกลุ่มโรงแรมและกลุ่มที่เกี่ยวพันกับการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่จะเป็นกลุ่มหลักๆนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาละครับตอนนี้ต้องบอกว่าเลยโค้งสุดท้ายแล้วกำลังจะเข้าสู่50 เมตรสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการลงทุน
<laughs>
LTF และ RMF นะครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่ใจเย็นมากเลยอ่ะโอ้โหนะฮะยังไม่ยอมปล่อยสักทีหนึ่ง
ท่านได้รับสิทธิ์นั้นไป
นะครับก็อยากจะให้คุณธิดาศิริแนะนำหน่อยในช่วง 50 เมตรสุดท้ายสำหรับการลงทุน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
LTF และ RMF นะครับอยากไปดูกรณีศึกษากองเด่นๆจากบลจ.กสิกรไทยสักหน่อยก่อนครับ
ค่ะ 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 จริงๆ ปีนี้มันก็เหมือนกับ strategy ของปีหน้านะคะ ที่เราแนะนำเป็น stock selection นะคะเพราะว่าภาพใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างจะโดนกดอยู่พอสมควรนะคะ
ครับ
ปีนี้ LTF ที่เราแนะนำก็คือมี 2 อันก็คือ K20 LTF นะคะ
ครับ
หรือว่า K20 LTF ที่ลงทุนในหุ้น
อ๋อ
20 ตัว
ชื่อเต็มๆก็คือกองทุนเปิด K20 Select หุ้นระยะยาวปันผลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มี
K
จ่ายเงินปันผลด้วยค่ะ
สัญลักษณ์ก็คือ K20S LTF นะครับ
ใช่ค่ะ
กองนี้มีนโยบายลงทุนยังไงครับ
ค่ะ ก็คือลงทุนในหุ้นไม่เกิน 20 ตัวนะคะแล้วก็มีนโยบายจ่ายปันผลด้วย
ครับ สเปคหุ้น20ตัวที่เลือกเนี่ยเป็นสเปคแบบไหนครับ
ณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะก็เป็นศรีสวัสดิ์พาวเวอร์นะคะ
ครับ
ประมาณ 12% นะคะ
ครับ
แล้วก็กรุงเทพประกันชีวิต
ครับ
7.7%
ครับ
นะคะ แล้วก็อนันดา เห็นว่าหุ้นที่เลือกเนี่ยมันจะค่อนข้างจะไม่ใช่หุ้นเป็นอะไรที่อยู่ใน index สักเท่าไหร่
ครับ
นะคะ ก็ 7% นะคะแล้วก็
ครับ
CK ช.การช่างนะคะ
ครับ
7% แล้วก็ท่าอากาศยานไทยอีกประมาณ
ครับ
7% ค่ะ
ครับเอาละครับอย่างเช่นหุ้นที่กองนี้เข้าไปลงนะครับอย่างศรีสวัสดิ์พาวเวอร์
ค่ะ ค่ะ
1979นะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างอนันดาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน
ใช่ค่ะ
หรือจะเป็นกรุงเทพประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ใช่ค่ะ
นะถ้าเป็นลิงก์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็เป็น AOT นะครับ
ใช่ค่ะ
ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือเป็นหุ้นที่น่าจะได้รับประโยชน์จากโครงการภาครัฐก็คือหุ้นในกลุ่มรับเหมาที่โดดเด่นอย่างเช่นช.การช่างเป็นต้นนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้คือกองทุนเปิด K20 Select หุ้นระยะยาวปันผลนะครับ
ใช่ค่ะ
นโยบายจ่ายเงินปันผลยังไงครับ
ก็จ่ายเงินปันผล ถ้ามีกำไรหรือว่าตัว return earning เป็นบวกอะค่ะ ก็คือสามารถจ่ายได้ค่ะ
อ๋อนโยบายจ่ายเงินปันผลนี้ไม่เกินปีละ2ครั้งใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับนี่เป็นกองแรกนะครับ
ปีนี้ตัว performance ก็ค่อนข้างจะดีนะคะ ตลาดติดลบ
ครับ
14.9% แต่กองนี้เป็นบวกอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือ K20S LTF นะครับเป็นกองแรกเห็นบอกว่ามี
ใช่ค่ะ ค่ะ
LTF อีกกองหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ K70 LTF นะคะเป็นกองที่ลงทุนในหุ้นกลุ่มพวก
ครับ
large cap นะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นกองที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่เกิน 70% ค่ะ
ครับ
ของ LTF นะคะ
นะชื่อก็คือ K70 LTF นะครับ
ใช่ค่ะใช่
ชื่อเต็มๆก็คือกองทุนเปิด K70 30 หุ้นระยะยาวปันผลนะครับ
ค่ะถูกต้องค่ะ
นโยบายการลงทุนคล้ายๆกับกองที่แล้วไหมครับ
อันนี้จะเป็นเน้นในกลุ่มตัว Equity Large Cap นะคะ
ครับเน้นหุ้นขนาดใหญ่เป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วอีก 30% ที่เหลือล่ะครับ
ก็จะลงทุนในตราสารหนี้ค่ะ
อ๋อเป็น LTF ผสม
ค่ะ ค่ะใช่เป็นผสม
ระหว่างหุ้นกับตราสารหนี้นะครับ
70-30% ค่ะ
ลองยกตัวอย่างหุ้นที่กองนี้เข้าไปลงซะหน่อยได้ไหมครับ
ได้ โอเคอย่างเช่นปูนซีเมนต์ไทยนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่าอากาศยานไทย
ครับ
นะคะ CPO
ครับ
นะคะแล้วก็ตัว Advance ค่ะ
ครับโอ้โหตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะปูนซีเมนต์ไทยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ AOT ก็เข้ามาด้วย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าจะเป็น Advance แม้ราคาหุ้นจะปรับลดลงมาแต่เขายังมองว่าน่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดด้วย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
นะฮะอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ3 บริษัทที่กองทุนเปิด
ค่ะ
K70 30 หุ้นระยะยาวปันผลหรือ K70 LTF ของบลจ.กสิกรไทยเข้าไปลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวไปดูกองต่อมานะครับเมื่อกี้ LTF ไปแล้วนะครับทีนี้ถ้าเป็นประเภทที่ลงทุนยังต่างประเทศอย่างเงี้ยนะฮะมีบ้างไหมครับ
มีให้เลือกมีให้เลือกค่ะ
ครับ
เราเรียกว่าตัว KGARMF นะคะ
ขยับมาดูกองประเภท RMF กันต่อเลยนะครับ
ค่ะ KGARMF ชื่อไทยก็คือกองทุนเปิด K Global Allocation เพื่อการเลี้ยงชีพนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นี่คือตอนนี้เราทำเพจอยู่ที่ 90% กองนี้ไม่จ่ายปันผลนะคะซึ่งกองนี้เนี่ยลงทุนในกอง Master Fund หรือกองหลักเนี่ยก็คือของ BlackRock ชื่อ BGF Global Allocation
ครับ โอ้กองแม่บริหารโดย BlackRock นะ
ใช่
ต้องบอกว่าเป็นกองทุนชั้นนำระดับโลกนะครับ BlackRock นะครับแล้วกระจายไปยังสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่หุ้นอยู่ประมาณ 57% นะคะแล้วก็ Fixed Income อยู่ประมาณ 20% ที่เหลือจะเป็นเงินฝากค่ะค่ะ
นะกระจายในสินทรัพย์หลายประเภท
ใช่ใช่
แล้วไปหลายๆประเทศด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่อันนี้เป็นคำถามต่อไปเอ๊ะแล้วภายในหุ้นเนี่ยเขาลงทุนที่ไหนนะคะจริงๆในแง่การลงทุนของ
ครับ
Fund Manager อันนี้ก็คงจะเหมือนกับ consensus ของทั้งโลกตอนนี้ก็คือค่อนข้างจะเน้นไปในตลาดที่พัฒนาแล้วหรือ developed market นะคะ
ครับ
ก็คือเป็นอเมริกาเนี่ย 27% นะคะแล้วก็เป็นรวมๆเนี่ยใน
ครับ
developed market เนี่ยอีกประมาณ 26 ที่ไม่ใช่อเมริกานะคะ
ครับ
แล้วก็เป็น emerging market เนี่ยแค่ 3% ใน
อ๋อ
17% ก็ลง emerging market ค่อนข้างจะน้อยพอสมควรค่ะ
ครับ นะก็ต้องบอกว่าลงทุนในหุ้นเป็นหลักนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็กระจายการลงทุนในสินทรัพย์หลายประเภทแล้วก็หลายๆประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ performance หรือว่าผลการดำเนินงานที่ผ่านมาดีไหมครับ
ซึ่งจริงๆตัวนี้เนี่ยเราจะมองเป็นในแง่ของตัว absolute return ด้วยนะคะไกลๆอย่างปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมานั้นจะอยู่ที่ประมาณลบ
ครับ
0.8% ค่ะ
ติดลบเล็กน้อยนะครับ
ใช่ติดลบเล็กน้อยค่ะ
แต่ว่า RMF เนี่ยก็ต้องมองกันยาวๆนะครับดูเวลาแล้วน่าจะปิดท้ายด้วย
ใช่ค่ะ
RMF ได้อีกสักกองแล้วครับคุณธิดาศิริครับ
ค่ะ ก็เป็นตัวตราสารหนี้ในประเทศนะคะเราเรียกว่ากองทุนเปิดเคตราสารหนี้ระยะสั้นเพื่อการเลี้ยงชีพ เพื่อสำหรับท่านที่อาจจะคิดว่าตอนนี้เรายังรับความเสี่ยงหรือความผันผวนไม่ค่อยได้
ครับ
นะคะแอบไปลงทุนตราสารหนี้ดีกว่าเดี๋ยวขอรอจังหวะให้ทุกอย่างมันดูแบบว่าคลี่คลายขึ้นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับเข้ามาใหม่ก็ได้ในหุ้นนะคะอันนี้เราก็มีในแง่ของตัว
ครับ
KSF RMF แนะนำมานะคะ
ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือลงทุนในตัวตราสารหนี้ที่มี duration เนี่ยต่ำกว่า1ปีนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นเงินฝากเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
55%
ครับ
นะคะแล้วก็พันธบัตรหรือว่าหุ้นกู้พวกนี้เนี่ยถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยประมาณ 15% นะคะและเป็นหุ้นกู้สถาบันการเงินเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
10% ค่ะแล้วอีก
ครับ
20% เนี่ยเป็นพันธบัตรรัฐบาลค่ะ
ครับนะเป็นตราสารหนี้ในประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่นี้ไม่จ่ายปันผลนะคะ
ไม่จ่ายปันผลนะครับเป็นตราสารหนี้ในประเทศเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
กองทุนเปิดเคตราสารหนี้ระยะสั้นเพื่อการเลี้ยงชีพ
ค่ะ
KSF RMF จากบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ค่ะปีนี้ return ก็ประมาณ 2.1% นะคะจนถึงวันที่30ด้วยเทียบกับหุ้นปีนี้
โอ้ถือว่าสวย เทียบกับหุ้นแล้วก็เทียบกับความผันผวนที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
เอาละครับถ้าสนใจนะครับรายละเอียดของทั้ง4กองนี้หรือกองทุนอื่นๆจากบลจ.กสิกรไทยสามารถจะสอบถามเพิ่มเติมหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะ โอเคค่ะติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะคะหรือที่บลจ.กสิกรไทยนะคะเว็บไซต์ www.kasikornasset.com
ครับ
หรือเบอร์โทรศัพท์ 02-673-3888 ค่ะ
ครับ 026733888 026733888 หรือ
ค่ะ ค่ะ
www.kasikornassets.com ก็ได้ด้วยนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
และเนื่องในโอกาสอีกไม่กี่วันนี้จะถึงวันปีใหม่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับคุณธิดาศิริอำนวยพรปีใหม่ให้กับทั้งผู้ลงทุนของบลจ.กสิกรไทยรวมทั้งแฟนๆรายการ Money Plus ของเราด้วยเชิญครับคุณธิดาศิริครับ
โอเคก็ Happy New Year สำหรับทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขในปีข้างหน้าที่จะถึงนะคะคิดอะไรให้สมปรารถนาทุกประการแล้วกันค่ะ
นะครับแล้วก็ขอให้ความสุขนะครับกลับคืนไปยังทางเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านของบลจ.กสิกรไทย
ขอบคุณมากค่ะ
รวมทั้งคุณธิดาศิริด้วยนะครับให้มีความสุขมีความก้าวหน้านะครับเบิ้ลนะครับตั้งแต่2เท่าขึ้นไปเลยนะ
ค่ะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของการลงทุน
ดีครับดีครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ Happy New Year ค่ะ
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับคุณธิดาศิริ ศรีสมิตรองกรรมการผู้จัดการบลจ.กสิกรไทยนะครับมามองแนวโน้มการลงทุนและแนะนำกองทุนเด่นๆทั้ง LTF และ RMF ของบลจ.กสิกรไทยด้วยนะครับเราจะพักกันครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงที่2ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ ช่วงก้าวทันการลงทุนกับบลจ.กสิกรไทย
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนอาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com